จะบอกว่าวิตามิน IDAY และ IYON อ่ะเป็นวิตามินที่เราอ่ะได้ยินมาบ่อยมาก ตัวนี้นะฮะจะเป็นวิตามินกันแดด และอีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นวิตามิน boost ผิวใส คือกินตัวนี้เนี่ยได้รับการบำรุงแบบครบ เพราะว่าเขาเนี่ยรวมนวัตกรรมดีๆ ไว้ในตัวเดียวแล้ว 안녕 친구들 nusyeon นะฮะจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยก็เข้าหน้าร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมทุกคน และคือหน้าร้อนเขาไม่ได้มาเล่นๆเขาไม่ล้อเล่นนะฮะคือหน้าหนาวเขาทำไว้ดี หน้าร้อนเขาก็เลยไม่ยอมแพ้ คือทากันแดดก็แล้ว หรือว่าจะใส่เสื้อคลุมกันแดดเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้นะครับ เราก็เลยต้องหาตัวช่วยดีๆ ที่จะมาช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงทนทานต่อแสงแดด และฟื้นฟูผิวให้กลับมากระจ่างใสนะครับ นั่นก็คือวิตามินกันแดด IDAY และ IYON นั่นเอง จะบอกว่าวิตามิน IDAY และ IYON อ่ะเป็นวิตามินที่เราอ่ะได้ยินมาบ่อยมาก เป็นวิตามินของคุณหมอกุ้ง vikkaskincare นะครับ ซึ่งเป็นวิตามินที่มีการวิจัยรองรับได้มาตรฐานทั้ง สองตัวเลยนะทำการวิจัยกับทางเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไว้ใจได้เลย แล้วก็สามารถทานได้ปลอดภัยชัวร์ส่วนตัวเราอ่ะคือทานมาแล้วเกือบเซตหนึ่งนะครับ เห็นผลดีมากๆ เราก็เลยอยากมาป้ายยาให้ทุกคนนะ ใครที่อยากรอดจากแดดในช่วงซัมเมอร์นี้ หรือว่าจะไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ย ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะ เราจะได้รู้ว่าทำไมตัวนี้ควรกินในช่วงนี้มากๆ ใน หนึ่ง เซตเนี่ยเขาจะมีมา สอง กระปุกด้วยกันนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นวิตามินกันแดด และอีกตัวหนึ่งนะฮะจะเป็นวิตามิน boost ผิวใส เรามาเริ่มที่กระปุกแรกนะฮะเป็นกระปุกสีส้มอันนี้เลย ตัวนี้เป็นวิตามินกันแดดนะฮะที่จะช่วยลดการอักเสบของผิวจากการโดนแดด เพราะ ยู วี บี เนี่ยนาจะทำลายผิวทำให้เกิดรอยดำคล้ำฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยต่างๆได้ ซึ่งถ้าเราได้มีการทากันแดดนะฮะแล้วก็มีการรับทานวิตามินกันแดด IDAY ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยลดปัญหาเหล่านั้น มีสารสกัดนะครับจาก Red Orange Complex ที่มีงานวิจัยนะฮะรองรับว่าเขาสามารถป้องกันการทำลายจาก ยู วี บี ได้ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยเรื่องอื่นด้วยนะทำให้ผิวแข็งแรง ลดการเกิดสิวด้วยสารสกัดจาก zinc amino ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยสารสกัดจาก acerola cherry grape seed แล้วก็มังคุด ก็คือไม่ใช่แค่กันแดดเฉยๆนะครับ แต่ยังเป็นสาร antioxidant ที่ดีมากๆอีกด้วย และช่วยบำรุงผิวในเรื่องอื่นๆ ไม่ต้องออกแดดเนี่ยก็สามารถกินได้นะครับ ปกติเนี่ยจะกินวันละ หนึ่ง เม็ดนะครับ ก่อนจะออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ นาที ใครเนี่ยที่มีแผนจะไปเที่ยวจะไปเจอแดดแรงๆ ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกินไว้ได้เลยนะฮะวันละ สอง เม็ดก่อนจะไปเที่ยวนะครับ สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ทานต่อเนื่อง สอง เม็ด สองถึงสาม วัน แล้วค่อยกลับมากินวันละ หนึ่ง เม็ดเหมือนเดิมเหมือนปกติได้เลยนะครับ อีกสูตรนะฮะเป็นสูตรกระปุกสีขาวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเป็น IYON นะครับวิตามินผิวสวยผิวใส คือเรากินตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกเลยว่าผิวมันนุ่มขึ้น แล้วก็ใสขึ้นด้วย แต่พอเราเนี่ยเข้าไปดูว่าเขามีสารสกัดของอะไรบ้างก็คืออ๋อเลย เพราะว่าในตัวนี้เนี่ยใน IYON เนี่ยเขามีสารสกัดนะครับที่จะช่วยเรื่องผิวโดยเฉพาะมาไว้ในแคปซูลเดียว ที่จะช่วยเรื่องลดเม็ดสี ลดรอยดำจากสิว และลดการเสื่อมระดับเซลล์ มีสารสกัดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น เอช เอ ซี พี Collagen เซรามายจากข้าวญี่ปุ่น Green Acerola Cherry เพียวซอบ สี่สิบ รวมถึงบรรดาวิตามินต่างๆ ที่ช่วยเรื่องผิวอีกมากมาย ทั้งวิตามิน A บี สาม บี ห้า บี เจ็ด C D และ E คือกินตัวนี้เนี่ยได้รับการบำรุงแบบครบ เพราะว่าเขาเนี่ยรวมนวัตกรรมดีๆไว้ในตัวเดียวแล้ว ลดการทำลายเซลล์ผิว ชะลอวัย ลดฝ้ากระรอยสิว ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ตัวนี้กินวันละหนึ่งเม็ดก็เพียงพอแล้ว หรือถ้าอยากบูสต์ผิวให้ได้รับการบำรุงเร็วๆ เน้นๆ ก็กิน สอง เม็ดได้เลย หรือใครเนี่ยที่มีปัญหาผิวแล้วอยากจะกินให้ช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดเนี่ยเขาก็มีสูตรมาให้ด้วยนะ สูตรที่หนึ่งผิวใสนะฮะก็คือกิน IDAY หนึ่งเม็ดแล้วก็ IYON หนึ่งเม็ด สูตรที่สองสำหรับใครที่ต้องการลดรอยดำรอยสิวนะครับก็กิน IDAY สองเม็ดแล้วก็ IYON หนึ่งเม็ด สูตรที่สามลดฝ้ากระริ้วรอยนะฮะกิน IDAY หนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็ IYON สองเม็ดตัวนี้ก็จะได้ผิวดีฉ่ำๆ สูตรสุดท้ายนะฮะเป็นสูตรกู้ผิวเร่งด่วนนะฮะก็คือกิน IDAY สองเม็ดแล้วก็ IYON สองเม็ดพร้อมกันตอนเช้าได้เลยสำหรับเราเนี่ยก็จะกินเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นสูตรที่เราได้รับการบำรุงแบบสม่ำเสมอกินง่ายๆทานได้ทุกวันแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เราต้องออกไปข้างนอกในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเจอแดดแรงๆเราก็จะกินเป็นสูตรสุดท้ายนะครับก็คือ IDAY สองเม็ดแล้วก็ IYON สองเม็ดก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนั่นเองแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้รับการบำรุงแบบเต็มๆผิวใหม่ใกล้ชั้นอยู่นี่แล้วซึ่งสองตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคู่สร้างคู่สมนะแนะนำให้ทานคู่กันตัวหนึ่งปกป้องผิวจากแสงแดดอีกตัวเนี่ยก็ฟื้นฟูผิวบำรุงผิวเหมาะมากกับชาวไทยที่เจอแดดแรงตลอดปีแต่ยิ่งช่วงซัมเมอร์เนี่ยขาดไม่ได้จริงๆแค่ทากันแดดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอก็กินดักกินแก้กันไปเลยหลังจากที่เราได้กินวิตามินเซตนี้เนี่ยบอกเลยว่าผิวแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะปกติเราก็จะทาแค่กันแดดแล้วก็ออกจากบ้านบางทีก็รู้สึกแสบผิวกลับมาจากออกแดดเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวหมองผิวคล้ำแม้ว่าเราจะใส่เสื้อคลุมแล้วก็ตามแต่พอกินวิตามินกันแดด IDAY IYON อ่ะผิวก็สู้แดดได้มากขึ้นออกแดดแค่ไหนเนี่ยก็เอาอยู่ไม่หมองไม่คล้ำเป็นตัวช่วยที่ดีต่อผิวมากอยากให้ลองสุดๆสำหรับวิตามินกันแดด IDAY และ IYON เนี่ยไม่จำเป็นต้องกินแค่เฉพาะตอนออกแดดนะใครที่ทำงานออฟฟิศทำงานตอนกลางคืนเนี่ยก็สามารถกินได้เพราะไม่ใช่แค่แดดอย่างเดียวนะที่ทำร้ายผิวเราแสงไฟแสงจากจอคอมพิวเตอร์ที่เราเจอกันในทุกๆวันเนี่ยก็สามารถส่งผลต่อผิวเราได้ทั้งหมดอย่างที่เราบอกคู่นี้ตอบโจทย์เป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรงสู้กับแดดประเทศไทยได้อย่างดีไม่ใช่ว่ากินแล้วก็ไม่ทากันแดดนะทุกคนกันแดดเองเนี่ยก็ยังสำคัญก็ทาเหมือนเดิมปกติในทุกๆวันนะฮะแต่ว่ากินอันนี้เสริมเข้าไปนะครับกินด้วยทาด้วยผิวยิ่งดีเข้าไป อีก ใครที่กำลังมองหาวิตามินดีๆ สักตัวทานนะครับ เราก็ขอแนะนำให้ลอง IDAY และ IYON เลยนะครับ เพราะเขาเป็นวิตามินที่รวมสารสกัดดีๆ มีประโยชน์ไว้ให้แล้ว แทบไม่ต้องกินอะไรเพิ่มเลยอะและกินต่อเนื่องอะเขาเห็นผลจริง สอง ตัวนี้เนี่ยเขาขายคู่กันนะมาเป็นเซตทุกคนเนี่ยก็จะได้ไป สอง ตัวนี้เลยได้ไป สอง สูตรเลยนะ แค่กินตามวิธีที่เหมาะสมผิวก็จะดีขึ้นแน่นอนที่สำคัญราคาหลักร้อยเท่านั้น เราเนี่ยกินต่อเนื่องยาวๆแน่นอน สามารถไปกดตามๆกันได้ที่ช่อง description นะครับ เราแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะใครที่รู้สึกผิวหมอง ผิวพัง ต้องการกู้ผิว หรือป้องกันแดดก่อนจะไปเจอแดดร้อนๆเนี่ย ก็กินวิตามินกันแดดหมอกุ้งตัวนี้ได้เลย วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย